นับมาได้เลยนะ
ไล่มาส่ง
ไงนะอะไรนะ
อ๋อเพลงนี้คือ
เฮ้ย หมาก เฮ้ย โอ้ยมึงเล่นไปแล้วคุณนึกว่าหมากจบ
5 4 3 2
เพลงนี้เอาไงแนว
ไงก็ได้
ผมว่าไงก็ได้
ผมว่าไงก็ได้เหมือนกัน
ผมว่าไงก็ได้
ไง
ก็ไงก็ได้ไง
ไงก็ได้ไง
ก็บอกว่าไงก็ได้ไง
ก็ไปฟังสิไงก็ได้จะ Green น่ะ
ไงก็ได้
ไงก็ได้จะไงก็ได้เธอทั้งนั้นจะเอาอะไรฉันให้ทั้งหมดและไงก็ได้จะทำอะไรไม่แค่ทั้งนั้นไม่รักไม่รู้ว่าเธอจะอยู่หรือไปใครที่ไหนก็แล้วใจทั้งนั้นจะเป็นจะตายก็เรื่องของเธอละกันจะรักไม่รักก็คงไม่เกี่ยวกับฉัน 'Cause I believe you better go away เพราะฉันเจ็บพอแล้ว ปล่อยวางให้จบไป ไงก็ได้รักหรือไปจะเอายังไงก็ได้ฉันไม่แคร์จะต่อแยอีกต่อไป ไงก็ได้พูดตามตรงฉันคงทนไม่ได้เหมือนฉันเองที่เคยเจอสายตาที่ชายเย็นและเย็นชา จากเธอที่ทำให้เสียใจ ฉันเกินทน จะปวดใจ จะรักหรือไป จะเอายังไงก็ได้ มา รู้ว่าเธอต้องการให้ฉันบอกว่ารักจะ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 รอแค่เธอแต่ฉันหมดความต้องการเธอไปแล้วเข้าใจ Don't care I have to say no เพราะฉันเจ็บพอแล้ว ปล่อยวางให้จบไป ไงก็ได้รักหรือไปจะเอายังไงก็ได้ฉันไม่แคร์และจะต่อแยอีกต่อไป ไงก็ได้พูดตามตรงฉันคงทนไม่ได้เหมือนฉันเองที่เคยเจอสายตาที่ชายเย็นและเย็นชา เธอที่ทำให้เสียใจ ช้ำเกินทน จะปวดใจ จะรักหรือไป จะเอายังไงก็ได้ อยากให้เธอรู้ว่าที่ผ่านมา ใจมันต้องช้ำช้ำเพราะเธอไปเท่าไรแล้ว ไงก็ได้รักหรือไปจะเอายังไงก็ได้ฉันไม่แคร์และจะต่อแยอีกต่อไป ไงก็ได้พูดตามตรงฉันคงทนไม่ได้เหมือนฉันเองที่เคยเจอสายตาที่ชายเย็นและเย็นชา ไงก็ได้รักหรือไปจะเอายังไงก็ได้ฉันไม่แคร์และจะต่อแยอีกต่อไป ไงก็ได้พูดตามตรงฉันคงทนไม่ได้เหมือนฉันเองที่เคยเจอสายตาที่ชายเย็นและเย็นชา จากเธอที่ทำให้เสียใจ เธอเคยรู้บ้างไหม ฉันเสียใจเธอจะไปกับใคร ให้จะเอายังไงก็ได้
ชิลมากเมื่อกี้ระหว่างฟังคุณผมกับนาว
นี่ครับ มี activity ครับ
ถ้าเกิดแฟนๆชาว OIC และก็แฟนๆชาวไมชแนล อยากดาวน์โหลดเพลงนี้ไงก็ได้ที่ไหนครับ
ครับผม สามารถทำได้ง่ายมากนะฮะผมเปลี่ยนเป็นสำเนียงเกาหลีนะ
ครับ ได้เลยครับ
ครับฉันอยากให้คุณนายดาวน์โหลดเพลงนี้
ครับ
ยังไงก็ได้เข้าไปที่ www.truemusic.com นะ
ที่ไหนล่ะที่ไหนล่ะ
นะครับแล้วเลือกเพลง
แล้วกด ไงก็ได้แล้วกดดาวน์โหลดนะ
นะครับ
มีวิธีหนึ่งนะฉันอยากให้พวกนายนะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดดอกจัน2 4ตัวนะแล้วดาวน์โหลดเลยเนี่ย
แค่นี้เองอย่ากดวางนะพวกนาย
นะครับแล้วก็ย้ำว่า
ไม่กดวางอาจจะไม่ได้ค่อยได้เพลงเท่าไหร่นะ
จริงๆเนี่ย
แล้วก็ดาวน์โหลดได้แต่ว่าย้ำว่าเบอร์โทรศัพท์ตู้โหลดไม่ได้
โหลดไม่ได้แล้วก็โทรศัพท์บ้านก็โหลดไม่ได้นะพวกนายนะ
นะครับได้เฉพาะมือถือเท่านั้นครับ
เอาฟังนะ
แป๊บนึงผมว่าพูดไปเลยคนดูจำไม่ได้หรอก
True Music True Music www.truemusic.com นะฮะหรือจะโทรศัพท์ก็ได้
อ่ะ ครับ
ดอกจัน2222ครับผม2 4ตัว
ดอกจัน 2222
เมื่อวานแม่โทรศัพท์
แม่โทรแล้วเหรอ
โอ้แม่ดาวน์โหลดนะแล้วแม่ก็แบบว่าดอกจัน2 2กี่ตัวเท่า4ตัว2 2 2ลืมว่าตัวเป็นกี่ตัวกดเพิ่มไป5ไม่ได้
เอาไม่ได้
ขอโทษแทนแม่ด้วย
ดอกจัน
2
2222
4ตัวเท่านั้น
สี่ตัวเท่านั้นนะ
แล้ว
เบอร์อย่างแม่เรา
แค่นั้น
แค่นั้นจบ
แล้วกดโทรออก
กดโทรออก
แล้วก็เลือกเพลง
แล้วเขาจะถามว่าอยากเลือกเพลงอะไรคะให้ตอบว่าไงก็ได้ เพราะว่ามีเยอะมากที่แบบว่าไงก็ได้เอ้าก็เลือกมาสิเพลงอะไร
เฮ้ย
คือเราก็ขึ้นต้นไปหน่อยได้ไหมว่า
นะ เจ๋งเลยนะ
ดาวน์โหลดเพลงไงก็ได้ไม่ใช่โทรไป
ไงก็ได้ชื่อเพลงไงก็ได้
ไงก็ได้อ้าวแกแล้วแกยังไงก็ได้อะไรของแกเนี่ย
มันดูชวน call center ตบตีไม่ใช่
ไงก็ได้จาก Green ครับผมเขาใช้คำนั้น
ครับผม
ต้อง
นะครับผมก็เป็นเพลงเพราะๆนะฮะจาก
นะ
Green นะครับผมแล้วก็แน่นอนช่วงหน้าเนี่ยเรามาเล่นเกมทิ้งท้ายกันหน่อยดีกว่า
จะเล่นเกมรางวัล
เล่นเกมทิ้งท้ายนะครับเป็นเกมที่ต้องใช้มันสมองพอสมควร โดยผมจะให้ Green เนี่ยเจอกับเพื่อนผม
เจอผม
อ๋อได้เลยฮะ
คนนี้เนี่ยตัวจี๊ดของแบงค์ชาแนลเลย
ตัวจี๊ดเลย
ผมก็ตัวจี๊ดของ AF
เดี๋ยวแยกก่อนแยกก่อนนะฮะ
ตัวจี๊ดไงก็ได้ผมอ่ะไงก็ได้แล้ว
ไงก็ได้นะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเดี๋ยวนาวกับ Green จะมาเจอกันนะฮะใครแพ้โดนตัดลิ้นช่วงหน้าครับผม
ฮะ
เพลงมาเพลงมา